เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
12:12 น.ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เตรียมฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มพระราชทานแก่ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสจำนวน 6,400 คนในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ 12:25 น.สภาพบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มอีก 2 คนจากแม่บ้านเก็บจานปิดพื้นที่เสี่ยง 3 วัน ยืนยันยังสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ 12:37 น.ชวนชี้แจงไม่บรรจุญัตติแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 ตั้งสสร.ยืนยันความเห็นของทุกคนยึดกฎหมายทำตามข้อบังคับอย่างเคร่งครัด 12:49 น.ปคบ.และอย.ทลายโรงงานเถื่อนลักลอบผลิตน้ำปลาน้ำมันพืชน้ำกระเทียมดองในจังหวัดชลบุรีพบขายให้พ่อค้าตลาดนัดเพื่อนำไปจำหน่ายในราคาถูก ล่าสุด 12:56 น.กุลยาโฆษกกระทรวงการคลังเผยลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้ 4 ล้านสิทธิ์วันแรกประชาชนเข้าร่วมโครงการแล้ว 138,600 สิทธิ์
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup